ช่วงนี้มีคนดูมากมายแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมให้ถึง500กลับเข้าสู่เกมอีกครั้ง และฉันก็ยังได้กลางเหมือนเดิม
กูจะไต่ไรจนรกแตกฝ่าดงตีนขึ้นไปจากนรกโลกันสู่ฟ้าที่กว้างใหญ่ผ่าน silver ที่โง่เขลาผ่านคนที่อวดเก่งฝ่ากำแพงพลา
ฮ่าฮ่าแล้วมันก็จะแบนมิว ADC เปิดหัวคนแรกครับผม ทวิส
แน่นอนว่าเล่นตัวเดิมไม่มีตัวอื่นแล้ว โอ้มันขี้โกงอ่ะ แค่มีของก็แรง ของแค่3ชิ้นอ่ะยิงได้หมดเลย
เอสเรียว คามา เล่นอะไรดีวะ โอเค นี่ก็ได้วะ
นี่ไซรัส
บอม
เอ้ยเชี่ยลุงมอมนี่มัน aggressive แล้วเหรอวะ
บอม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 แมมโบ
เชี่ยลุงมอมกูจะจับไอ้เรียวยังไงก่อน
ต่อย ขอต้อนรับเข้าสู่ไต่แรงนรกแตกอีกครั้ง และรอบนี้เราก็มากับ ADC เหมือนเดิม ไม่มีใครกดด้วย
อ่ะบอมก่อนสื่อสารรู้เรื่องปะวะ
น่าจะบอลฮู โชว์ไอเวล3แก๊ง
แล้วก็แก๊งเลยทันที
ระวัง ระวังให้ดีไอตัวนี้มันอันตราย
ถ้าเขาเวล3แล้วก็เวล2พอดีไหวสบายสบาย
ตีกับหมาจะไม่สบายนี่แหละ
หาเรามาช่วย
แฟต เพื่อน หมดก๊อกวะ ยังไง W มันก็รอดอยู่แล้วไอ้ห่าตัว
ไอ้ชี้ขีตีตาย
กลับไม่ได้ กลับไม่ได้ เขางัดตัดฮิวมาเลย กูก็อยากจะไปช่วยเพื่อน แม่งโดดเก็บ
ต่อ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 
ต่ออยู่ หมดฝูงละหมาหมดฝูง
ไอ้เชี่ยช่วยหน่อย
ไม่มี skill
เอาเลยสวยถอยเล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 ย
ต้องยื้อไว้วะ
ระวังเอเรียมา
โอเค reset ละก่อน ไปไม่ทันจริงว่าโทษทีเพื่อน ใจเย็นๆรู้ว่าอยากได้มังกร ต้องถอยมาเอามังกรก่อนงั้นถ้าเอ็กไซมันจะมังกร
เนี่ย
เพราะหมามาละหมามาละ สมัยไม่ได้ ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อ บัมอันติผิดช่องไปหน่อย
บอมไปหกเลยเหรอกูยังไม่ว่าอยู่เลย
เขาฟาร์มไง support เวล6ก่อน ADC what the fuck มึงเสียมังกรมึงก็เอาลิฟต์แรกเพื่อน เสียตามต่อครึ่ง หาย หมาหาย ตอนนี้หมาหายแม่งหมาลงล่างไม่ใช่เฉาลงล่าง โอเคหมามาแล้ว รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า ต้องยิงไข่ยิงไข่
โอ้ยโหแม่งแฟด
ยังไงบุงบัม We need the ice storm นี่เอ้ยมีเป้าหมายชัดเจนจริง
คิว
มีเป้าหมายชัดเจนจริงตายซะ
ดูดจวบ เฮ้ยไม่ต้องย้ายก็ได้มั้ง
ไม่เอาอีกไนไปปล่อยอีกไนไปเลยแล้วก็เดินฉีกออกมา
ล่อกลางไหมเดี๋ยวผมไปยิงให้ เราไปมึงเข้าได้เลย
มัน W ไปแล้ว
จะเอ๋
โอเค ยังมีติหมาอยู่นะเนี่ย
สบายสบายผมบอกแล้วทวิตนี่โคตรน่าเกลียดอะ
ใช่มันแก๊งแบบเซอร์ไพรส์ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบอม เฮ้ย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 
ใจเย็น ใจเย็น หมด skill แล้วช่วยตีหน่อย ปงเป้งก็เอา
อ้าวโหไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนานไม่ได้เลย
ปงเป้งก็เอาไปเถอะ
ไม่เตี๋ยยิงมาไม่ได้ แตก
เก็บ ทีละตัว
ไอ้เจีย ไอ้เหลียวเข้าเลยนี่ไอ้เหลียวเข้าเลยเหลนในวิเดียว
โซ่ถึงนี่โซ่พี่ยาวหนู บัมตีไม่โดน ตีไม่โดนเพื่อน
โอ้โห
6 คิวนี้ได้จากการลัดชาวบ้านทั้งนั้นเลย ผมไม่ได้มีฝีมือเก่งกาจแต่อย่างใด
สามคนนี้นี่ผมยอมของทุกตัวเลย
สิ กูกำลังฟาร์มอยู่เพื่อนฟาร์มคนเนี่ย ไม่เห็นแต่กู6 คิวเนี่ย โอ้ยเจ็ด ไอ้เจส อุ้ย
จริงไหมเนี่ย18 นาทีของ3ชิ้น
จริงครับเพราะว่าเกมไว
โอ้โหผมเกิดยิ่งกว่าเกิดอะ
เพราะมันเกมไวยังไงล่ะ เฮ้ยบัม ดี
ทำไมบัมกูอยู่ตรงนั้นอะ
โดดโดดมันเอาไม่มีโดดอีก ไม่มีโดดอีก เอาที่หายเอาติผิดคน โอ้โหไปเอาติจะเอาติไอ้ชิ้นเฉาซะหน่อย มันเดินทับกับเจสไอ้ห่า ไม่ได้ติเจสแทนเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฉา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 
เอาที่หายขโมยติมันไม่ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขโมยติมันไม่ได้เฉยเกือบตาย ยิงไปก่อน โอ้ไอเฮียเฉายังอยู่อยู่เนี่ย ทั้งเฉาทั้งเจส เจสน่าจะไปแล้ว เฉามันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย <laughs> เจสหลัง ต้องฟาร์มตามเวลเขาหน่อยเราตามเวลเขาเยอะเลย มีบวกกัน จริงไปเอาบอลลอนกันสองคนก็ยังได้นะ เจ็บว่ะ
ถ้าจะบวกก็บวกจะไม่บวกก็ไม่บวก
มังกรต้องมังกรก่อนมั้ง นั่นแหละแม่งยืนมาโยนแล้ว <laughs> อย่างน้อยมันก็ไม่มีเอดี แต่มี เฉา อือหือ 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 อือหือ
ดุย
โอ้ไม่ทันเป็นค้อนไม่ทัน เป็นค้อนไม่ทันอะไรดันบ้านไป
ต้องมีคนตัดออกจากฮิวอะ เมื่อกี้ไม่มีคนออกจากฮิวเฉาฮิวรัวๆเลย
เดี๋ยวยังขึ้นไอเทมนี้อยู่ยังไม่ออก
5 minutes later.
ขอให้มันได้ยิงฟรีทุกไฟอยู่ไปต้องแถวแถวกลางๆหลุมบอลลอนหน่อยอย่าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเฉาเข้าหลัง
ขอแค่ไม่ใช่เฉาบอกเลย
เห็นไหม ยืนจัด position ตัวเองดีๆ เก็บทีละตัว
อะไรมึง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 อะไร
โอ้โหหมาในพุ่ม ย้ายมันได้แบบเอลเดอร์ โอเคมันไม่ได้ ให้ ขึ้นไปหน่อยนี่ บอกแล้วผมคือยอดนักลาส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไซลาส
ผมเจอสิ่งที่บางสิ่งลึกลับ
แรง
ชิวจัดเลยตาเนี้ย
โก นี่คือนรกแรงโก
ผมบอกแล้วว่านรก
โก4บวกมา30แต้ม
เป็นไงวันนี้โปรเกรสไหม
โอ้โห damage <laughs> เย่อย่างน้อย damage กูยังเยอะกว่าไอ้2ตัว
ยังไม่จบเกมเลยเนี่ย
damage 56,000อะ ADC อะแบบคนอื่น
ไอ้
damage จะ16,000 14,000